สวัสดีค่ะ อยู่กับ Baiplu นะคะในช่อง BaiplooBaijai โอเค
อะไรของมัน
โอเคค่ะ วันนี้นะคะใบพลูนะก็พาเพื่อนสนิทมานะคะ ชื่อว่าชมพูจากช่องจีนจัดค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาดูซิว่า
ยังไง
จะมาดูซิว่าเส้นทางสู่ยูทูบเบอร์ของช่องจีนจัดและเรื่องราวแปลกๆที่ไปเจอที่จีนเนี่ยมีอะไรบ้าง
อ่า
บอกเลยว่าเราจะไม่ได้มานั่งพูดคุยกันธรรมดา เราจะพาชมพู
เราจะตีลังกาคุยกันค่ะเราจะลงไปข้างล่างเราเท้ากันมา
เราจะมาในลุคแบบไหน
อืม โอเค
ไปดู
See you soon.
หนึ่งสองสามแปลงร่าง
你好哟，大家好
ใช่ละละจ๋าว่าเจเจ
啊，吃饭了没呢？
ฟังใหม่รู้เรื่องอ่ะ
อ่า น่ารักอะเธอฉันชอบ
หวานหวาน
มันเยอะดีชอบ
เพราะฉะนั้นเราแบบมาแต่งแบบหวานหวานดีกว่า
เพราะว่าแหละน้ำผึ้งทาหน้าไปเลยค่ะ
เออเอาแบบหวานเยิ้มแต่ระหว่างที่แต่งเราก็จะมาเมาท์มอยกันดีกว่าค่ะยูทำไมอยากถึงอยากเป็นยูทูบเบอร์
เออหวานเยิ้ม อันไดค่ะแม่ คือเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นยูทูบเบอร์เลย
อ้าวทำไม
จริงๆนี่คือเรื่องจริง เพราะว่าตอนแรกอะค่ะคือเราเราเราเป็นคนที่เราไม่มั่นใจกับงานหน้ากล้องเลย มันมีโอกาสพอดีใช่ไหมว่าที่เราอะเราได้ไปเรียนต่อที่จีนไงมันเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแต่ตอนนั้นคือไม่ได้ตั้งใจว่าจะแบบโอ้จะต้องมีคนติดตามต้องมีคนดูนะ ตอนนั้นคือตั้งใจแค่ว่าเราจะทำช่องตรงเนี้ยเอาไว้เป็นไดอารี่ในการที่เราไปเรียนต่อต่างประเทศปีหนึ่ง
อืม อืมใจเราอะคิดว่าต้องเป็นจีนป่ะหรือว่าเราเราไม่ได้คิดถึงประเทศจีนเลย
ไม่มีอยู่ใน choice เลย ตอนแรกคือคิดแต่ว่าจะไปอเมริกา เพราะว่าจะไงคะปีสี่เรียนจบใหม่อยากเป็นแอร์โฮสเตส
อ๋ออ่าความฝันสาวๆไอ
ว่าคิดว่าแบบ Hello ladies and gentlemen coffee or tea อะไรอย่างเงี้ยมันเท่เว้ยมันแบบว่า
เออ
oh I can speak English and I work on airplane อะไรเงี้ย
เออ
คือรู้สึกว่ามันเท่แล้วแบบได้ไปเที่ยวเหมือนแก แล้วฉันก็แบบไม่ต้องทำงานออฟฟิศอีกต่อไปเว้ยปรากฏว่า
อืมอืมเออ
<laughs> ก็คือก็ไม่ได้ไปอเมริกาอย่างที่หวังไว้มีปัญหาเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเราก็เลยโทรไปปรึกษาพี่คนนึงต้องขอบคุณพี่คนนี้
อ่า
ว่าเราก็เลยแบบเฮ้ยทำยังไงดีคือลาออกแล้ว เราตอนแรกจะไปอเมริกาปรากฏว่าเส้นทางในการ
อืม
go to ยู เอส เอ ของเราเนี่ยมันไม่ได้ราบรื่น
อืม
ก็เลยพี่ก็เลยแนะนำว่างั้นลองจีนไหมตอนนั้นคือจีนไม่ได้อยู่ในหัวเลยเพราะว่า
เฮ้ยมันต่างกันมากเลยนะอเมริกากับจีนอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมแต่ว่าพี่เขาบอกว่างั้นลองดูว่าลองคิดดูนะ สมมติลองไปต่อยอดภาษาอังกฤษที่อเมริกา แต่ว่าการรับแอร์โฮสเตสเนี่ยใครๆพูดภาษาอังกฤษได้ แต่ว่าถ้าเธอเนี่ยพูดจีนได้เว้ยภาษาที่สามเออมันดูไม่มีแบบโอกาสมากกว่าหรอเออเพราะประโยคนี้แหละก็เลยแบบ
อืม เฮ้ย เฮ้ยดีอ่ะ
เออว่าจริงว่ะก็เลยไปจีนเว้ยแต่ตัดสินใจเร็วมากในการก่อนไปที่จีน
เออ
อาทิตย์ไม่ถึงเดือนหนึ่งเออประมาณเดือนหนึ่งประมาณนึงเราตอนนั้นนะไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับจีนเว้ยคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพูดยังไงใช้ตัวอักษรอะไรหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องการใช้เงินสดที่นู่นนะชมก็ไม่รู้นะว่าเขาไม่ใช้เงินสดแล้วเขาใช้เป็นแบบสแกน
อืมอืมอืม อืม อืม
คิว อาร์ code จ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฉันจ้ะเป็น
หุย
มนุษย์คนไทยที่ชอบพกเงินสดเลยปะกดไปเยอะมากแล้วก็พกพกพกไปโดยที่แบบไม่รู้ว่าเออเราไม่รู้อะเนาะเออก็ไปไปแบบไปเพียงโดยที่แบบไม่รู้อะไรเลยอะไม่รู้แม้กระทั่งแบบเมืองที่ไปอะเขามีภาษาถิ่นนึกออกไหมสมมติว่าเราคนภาคกลางเราก็พูดภาษากลางใช่ปะเหมือนไปอยู่นู่นเหมือนไปอยู่อีสานที่แบบ
เออ เรากลัวเออ เออ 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 จีแบบ
ว้าวว้าวว้าวอีสานกันอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้อะไรเลยเว้ยเราก็เลยไปแล้ว
เออ
YouTube เนี่ยไม่อยู่ในหัวเลยตอนแรกแค่รู้สึกว่าอ่ะเปิดเพจเปิดช่องไปเผื่อเป็นไดอารี่ละกันน่าสนุกดีไปอยู่แบบเออดูเอง
อืม ดูเองเอาไว้ดูเอง
เพราะว่าคิดว่าเออก็น่าสนุกดีกับการที่แบบไปอยู่ต่างประเทศคนเดียวครั้งแรกในชีวิตปีหนึ่งใช่ปะเราก็แบบเออเราไม่รู้อะไรเลยเว้ยแต่ว่าไปอ่ะ
อ่า เออ อืม
คือไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากกลับบ้านเลยเหมือนเด็กคนอื่นที่จะเป็นที่เป็นเขาเรียกว่า
เออเออเออ
culture shock ค่ะในการไปต่างประเทศแต่ว่าเราเป็นคนหนึ่งฉันเป็นคนหนึ่งที่ฉันแบบฉันไม่ได้มีความรู้สึกที่อยากกลับบ้านเลยเว้ยคือทุกวันของฉันคือแบบความสนุกสนานรู้สึกว่านึกออกปะคือเป็นเด็กแบบอยากรู้อยากเห็นเนี่ยพอไปแล้วก็แบบเฮ้ยวันนี้เออ
เออเออเออ มันตื่นตาตื่นใจอ่ะ
ฉันก็ชอบแบบไปเดินไปไหนคนเดียวอะไรเงี้ยชอบไปเจออะไรใหม่ๆหรือว่าไปคุยคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยคือสนุกมากมันแบบมันตื่นเต้นในการอยู่ต่างประเทศคนเดียวอะเธอ
อืม อืม จำได้เลยว่าตอนที่ชมพูไปจีนวันแรกอะค่ะทุกคนเราคุยกันแล้วชมก็บอกว่าหิวน้ำมาก
ยังไงนะ
หิวน้ำมากเริ่มสิยั่งไง
ใช มึงมึงจำเรื่องนี้ได้ด้วยอ่ะ
จำได้เลยอะก็เพราะสงสารนะแบบเฮ้ยเพื่อนกูจะรอดไหมเนี่ย
มึง กูก็สงสารตัวเองคือทุกคนคือเอ้ยเรื่องนี้มันเศร้ามากจริงค่ะคือหน่อยอุ้ยมึงรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ
เออ เออ จำได้
คือวันแรกที่ไปอ่ะคือด้วยความที่ชมไม่รู้ภาษาจีนไม่รู้อะไรเลยแม้กระทั่งเวลาเขาจ่ายเงินต้องจ่ายด้วย คิว อาร์ code ใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งร้อยตู้เนี่ยที่เราจะไปกดกินเนี่ยข้างล่างหอ มันไม่มีภาษาอังกฤษเลย
อืม
แล้วในโทรศัพท์ฉันอะมันก็ไม่ได้มีเบอร์จีนหรือเราก็ไม่รู้วิธีการจ่ายเงินของตู้นี้ใช่ปะเราคือเราพูดจีนไม่ได้แล้วมันหิวน้ำมากเพราะเครื่องมันลงมาตีสามตีสี่แล้วลงไปกว่าถึงหอก็ประมาณตีสี่ครึ่งตีห้าอะไรเงี้ยแล้วมันหิวน้ำแบบโอ๊ยทำยังไงดีลงไปข้างล่างมันก็ไม่มีตู้กดน้ำมันไม่มีอะไรเลยในหออะไรเงี้ยคือเราไม่รู้อะไรเลยพอไปถึงในห้องอ่ะไม่มีแม้กระทั่งแบบหมอนกับผ้าปูที่ห่มผ้านวมมันไม่มีอะไรเลยเว้ยคือการทำความสะอาดยังไม่มีเลยห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำแบบเหมือนตั้งแต่เทอมที่แล้วที่แบบพอย้ายออกก็ไม่ได้มีใครมาทำความสะอาดอะไรเงี้ยเราไม่ได้คือมันหิวน้ำเว้ยก็เลยลงไปตู้กดน้ำแล้วก็กดไม่เป็นแล้วไม่รู้ว่าจ่ายยังไงก็เลยไปถามอาอีอาอีเนี่ยคือคุณป้าคุณหอข้างล่างใช่ไหมคะปรากฏว่าอาอีเนี่ยหล่อโชคดีหล่ออาอีเนี่ย
เออ เออ โห เออ เออ อ่าเอ้ยโชคดี <laughs>
ก็คือ communication breakdown ค่ะคุยไม่รู้เรื่องก็คือชมพยายามบอกว่าเฮ้ยเออมีเออเงินสดให้ยืมหรือว่าเป็น คิว อาร์ code ให้ยืมไหมอะไรอย่างเงี้ยพูดภาษาอังกฤษผสมจีนผสมอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นนะคือแบบ
เราเป็นภาษาอะไรเพื่อนเป็นภาษาอะไร อ๋อ อ่ะอ่ะ ประมวลเท่าที่ได้
งงไปหมดเออเอาที่ทางเอาให้กูรอดให้กูกินน้ำหน่อยอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าก็ไม่ work อยู่ดีคืออาอีก็ยังไม่เข้าใจฉันก็ไม่เข้าใจอาอีแล้วคืนนั้นฉันก็ต้องแบบกลืนน้ำลายตัวเองแล้วแบบสภาพฉันนะตอนนอนน่ะเธอฉันต้องนอนบนกระเป๋าเดินทางเว้ยแบบเอากระเป๋าเดินทางมาหนุนเป็นหมอนนอนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโชคดีที่แม่เอาผ้าห่มบนเครื่องใส่ไปผ้าห่มบางๆเห็นมาบางมากแล้วก็แบบห่มนอนคือเป็นค่ำคืนที่แบบ แต่ไม่ได้รู้สึกว่าอยากกลับบ้านรู้สึกว่าแบบเลือกเองนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่าเลือกเองอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ท้อไม่ท้อรู้สึกว่าเออพรุ่งนี้อาจจะมีทางออกในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย ก็ไม่ท้อหรอกเอาสิ พรุ่งนี้อาจจะได้กินน้ำ
เออพรุ่งนี้อาจจะได้กินนะเมื่อเช้ามาวิ่งเข้าซุปเปอร์เลยค่ะ
<laughs> ที่นู่นเขาก็คือใช้แบบสแกนอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ใช่ทุกอย่างคือการสแกนหมดเลย
จริงอันนี้คือสงสัยนะแล้วถ้าอย่างเช่นแบบ อ่าขอทานสมมตินะขอทานหรือทำบุญอะไรเงี้ย
สแกนจ้ะเขาจะเป็น feel แบบเขาจะนั่งแล้วเขาก็เล่นดนตรีหรือไม่ก็นั่งเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีแผ่น คิว อาร์ code วางไว้หน้าเขาก็คือ
อื ม
ถ้าจิตศรัทธาก็คือสแกนจ่ายได้เลยจ้ะ
เฮ้ย
ปังวะ
ปังมาก
<laughs> จริงฉันก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าแบบอู้ดีว่ะ
ประเทศจีนเนี่ยเขาจะแบบค่อนข้างเปิดพิสดารเยอะมากเลยอย่างเงี้ยมันแบบมันมันมันเป็นเรื่องปกติของเขาไหมหรือว่ามันก็คล้ายๆเหมือนอารมณ์แบบของไทยที่แบบบางพื้นที่ก็กินปกติบางก็
<laughs> อ่าใช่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 จะเป็นข้อหลังมากกว่าอย่างเช่นอะไรจ๊ะที่เราได้ยินกันมาแต่เล็กจนโตคนจีนทานหมาถูกปะ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม เออ
ซึ่งจริงๆแล้วเมืองชมไม่ทานนะแล้วก็อีกหลายๆเมืองก็ไม่ทานคือจะเป็นเหมือนแค่แบบ เออเป็นจังหวัดเล็กๆที่ยังมีประเพณีนี้อยู่ culture นี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออคล้ายๆบ้านเราอะค่ะที่แบบเออบางที่อาจจะกินหนูบางที่อาจจะกินอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ว่าที่เราที่กรุงเทพไม่กินคือมันคล้ายกัน
อืมอืมอืม อ่า อ๋อ
ไม่ใช่ทั้งหมดทั้งประเทศที่กินเหมือนกันแต่ต้องบอกก่อนว่าทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับชมอะค่ะคือไม่ใช่ทุกคนแล้วก็ไม่ใช่ทุกเมืองที่จะทำแบบนี้คือมันก็ยังมีแบบก็เหมือนบ้านเรานึกออกปะมันก็มีทั้งคนที่แบบมีทั้งคนที่เออเอาเลย
เออ เออ อืมอืมอืม ยืมหน่อย
<laughs> มี
<laughs>
มีทั้งคนที่เออทำในเขาเรียกว่าอะไรอะทำถูกกิจจะแล้วก็มีคนที่ทำไม่ถูกกิจจะถูกไหมเรื่องห้องน้ำนี่คือเจอบ่อยแล้วก็มีเรื่องเล่าเยอะเพราะว่ามันแบบทุกวันเนาะห้องน้ำไม่มีประตูห้องน้ำไม่มีประตูเนี่ยเกิดมาไม่เคยเจอ
อืม อืมอืม เออเออเออ ไม่มีประตูชำรุดไหมหรือว่า
ไม่มีประตูเลย
ไม่ได้ชำรุด
ไม่ได้ชำรุดไม่มีประตูไม่มีการก่อสร้างประตูเกิดขึ้น
ก็คือคนสามารถเดินผ่านแบบว่าเดินผ่านแล้วก็เห็นอ๋อหวัดดีอย่างนี้ได้เลยเหรอ
<laughs> ถูก ถูกต้องจ้ะที่สุดในชีวิตชมนะที่เคยเจอคือมันจะเป็นการก่ออิฐขึ้นมาใช่ปะแล้วก่ออิฐอ่ะมันจะเท่าเท่าแค่นี้เราเว้ยเท่าเท่าประมาณเนี้ยคือยืนมาก็แบบนิดเดียวอ่ะคือปริ่มมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือก่อแค่แบบเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้พอดีกับตัวเราใช่ปะ
อ่าอ่าอ่า คือสร้างอิฐแค่มากันเราแค่มากัน
ใช่ คือเป็นห้องห้องห้องเงี้ยเป็นห้องเป็นล็อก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 
อ๋อ
แต่ว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาก็คือเดินข้างหน้า ก็คือแบบถ้างึบเข้ามาเงี้ย ก็คือรู้อยู่ดีว่าถ่ายหนักถ่ายเบาส้วมก็คือเป็นโอ้ยเป็นส้วมรางอ่ะทุกคนมันเป็นแบบมันเป็นรางยาวๆอย่างงี้ใช่ปะซึ่งมันจะไม่มีแบบน้ำตักราดหรือว่าชิชชู่แบบเตรียมพร้อมให้เราอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ส้วมรางเนี่ยมันจะมีการปล่อยน้ำเป็นรอบอย่างเช่นแบบห้านาทีอ่ะหนึ่งรอบชำระล้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออมันเป็นอย่างงี้เว้ย ซึ่งว่าอาจอาจจะถ่ายหนักเสร็จแล้วเราก็แบบไม่สามารถแบบราดน้องไปได้อะไรเงี้ย
เออ
หรือว่าซวยหน่อยไอ้คนทางหน้าเราถ่ายหนักปรากฏว่ามันรอบปล่อยน้ำพอดีก็จะมีแบบ รอบปัดหน้าเรา
ก็คือเห็นว่าแบบว้าวอะไร
ย่า เราก็ไม่รู้ว่าต่างจังหวัดบ้านเราแบบอาจจะยังมีก็ได้เนาะใช่ไหมเออ
ใช่ แล้วแล้วมีไหมที่แบบว่าเราเอาวัฒนธรรมไทยอะไปทำกับเขาแล้วเขาแบบเขางงอะ แบบว่าอาจจะเออ
อ๋อมีมีเพราะว่าอ่ามันมีมันมี <laughs> อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าก็ไม่ใช่ทุกคนอีกแหละที่จะทานอย่างนี้ใช่ปะคือส่วนมากนะที่ชมเห็นเวลาเขาทานกระดูกใช่ไหมคะเวลาเราทานกระดูกหมูเนี่ยส่วนมากแล้วเราอ่ะอาจจะใส่ไว้ในจานเราข้างๆหรือไม่ก็อาจจะใส่ไว้ในแบบอาชิชูกางออกมาใช่ไหมแล้วก็แบบค่อยๆวางแต่ว่าที่นู่นเนี่ยเพื่อนส่งมาคือมันแบบลงโต๊ะเลยอ่ะอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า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 
กระดูกหมู
ถามจริง
ลงโต๊ะเลยหรือไม่ถ้าลงโต๊ะก็บ้วนออกมาแล้วก็วางไว้บนโต๊ะซึ่งฉันแบบ
เฮ้ยเออ
เฮ้ยทำไม ซึ่งเราเป็นคนไทยเรา
ขอโทษนะ
เรายอมไม่ได้ด้วยหรอปะเราจะต้องวางบนจานหรือไม่ก็วางบนทิชชู่นึกออกไหมมันสกปรกแต่ว่าตอนนั้นกลับไปกับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งซึ่งซึ่งเพื่อนทำแบบนี้แล้วทำแบบนั้นไม่พอเว้ยคือถ้ามันเยอะมากๆเลยก็คือมันจะเป็นกอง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 ซ้อนๆกันขึ้นมาใช่ไหมแล้วซึ่งมันแบบมันทัศนวิสัยมันไม่ดีอะนึกออกว่าเวลาเรากินข้าวแล้วเห็นอะไรแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออเราว่าฉันฉันก็เลยแบบคนไทยอะเนาะฉันก็เลยกางกระดาษเว้ยแล้วฉันก็เลยแบบอ่ะแบบว่าเอากระดูกใส่ถ้วยตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งเพื่อนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทำแบบนี้เพื่อนบอกว่าการทำแบบเนี้ยมันจะทำให้จานของคุณสกปรกนะ
อ่า อ่าอ่ามันจะเป็นแบบว่าเออ อืม
เนอะปะ
ทำให้จานของคุณสกปรกแต่ว่ารอบข้างเอายังไงก็ช่างช่างมันแต่จานเราต้องสะอาดอย่างนี้เหรอ
ใช่ เออ
เฮ้ย
นั่นคือสิ่งที่เพื่อนบอกฉันเว้ยเธอ
เฮ้ยมันเป็นความคิดที่เออเออมันมันก็แปลกเออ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 
จริงว่ะ มันมีแบบแวบหนึ่งที่แบบจริงของมันเว้ย
เขาแบบเชื่อเรื่องแบบสายมูเตลูอะไรแบบนี้คือเยอะเลยใช่ไหม
นี่ มีมีเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้ว เอ่อวัฒนธรรมที่เราเข้าใจนะคือส่วนมากก็คือจะมีทางวัฒนธรรมจีนและวัฒนธรรมไทยที่แบบมีอิทธิพลในการแบบสายมูบ้านเราก็มีประมาณหนึ่งอยู่เหมือนกันซึ่งที่นู่นก็มีนะเขาก็มีนะแบบว่าเอาวันอย่างเช่นวันปีใหม่จะต้องเปิดประตูรับองค์เทพเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะต้องแบบอย่างเพื่อนฉันก็มีแบบไปทำงานวันแรกแม่ให้ลูกประคำพันไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันเว้ยเออแต่เราไม่รู้ละเอียดเท่าไหร่กับอันนี้เพราะอยู่ปีเดียวไง
อืม เออเออ อ๋อ เออเออเอ้ยเออ อย่างตอนนั้นเราเริ่มต้นทำ YouTube เนาะ
อ่าฮะ
เราเขินมาที่แบบเออดีค่ะ
เขินดิ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช้คติที่ว่าไม่มีใครฟังฉันรู้เรื่องที่นี่ก็เลยแบบเอาอะการที่เราเห็นคนถือกล้องหรือว่าถือโทรศัพท์ที่นู่นนะเห็นเยอะมากเว้ยเพราะว่าที่นู่นมัน TikTok ใช่ป่ะ TikTok คือค่อนข้างดังมากแล้วทุกคนเนี่ยก็คือจะถือกล้องถือโทรศัพท์ไปถ่าย
อ๋อ
TikTok กันแบบ everywhere แบบทุกที่ทุกทางอะไรคือเราเห็นเป็นเรื่องปกติแต่ว่าที่เขาเซอร์ไพรส์คือเวลาเราพูดไทยเว้ยจะมีครั้งนึงฉันรับโทรศัพท์เพื่อนเว้ยบนบนเอ็ม
เออ เออ อืมอืมอืม
อาร์ ที ใช่ป่ะแล้วก็คุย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 ภาษาไทยแหละแล้วหันกลับไปทีอะคนกับทั้งโบกี้นั้นนะหันมามองซะหมดเลยเว้ยคือเขาจะเออคือเขาจะเซอร์ไพรส์เวลาเราพูดภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาเขามากกว่า
จริงเหรอ เคยอยู่จุดตันของการเป็น
โอ้โห
YouTube ไหม
โอ้โหสารพัดไม่มีทางที่ใครจะไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ในการทำ YouTube แน่นอน
อืมอืม
ซึ่งวิธีการแก้ของมันก็คือ ลองลองหยุดเพราะปกติแล้วสัญชาตญาณของครีเอทีฟอะเนาะจะพยายามหาอะไรใหม่ๆตลอดเวลาหาอะไรที่แบบไม่ซ้ำคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือเราลองนี่ลองเปลี่ยน mindset แล้วก็วิธีการคิดคอนเทนต์ดูว่าเราลองมา ลองอุด รอยรั่วของ channel นึกออกไหมอย่างเช่นแบบเราอาจจะก้าวข้ามผ่านสมมติว่าเราอ่ะข้ามไปเลยในเรื่องของการหาข้อมูลของการเรียนต่อหรือว่าการเปรียบเทียบเมืองของการเรียนต่อหรือว่าการตัดสินใจในการไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยคือคือเราข้าม
อืม
step นั้นไปเลยใน channel เราอ่ะคือเราเราข้ามมันแบบเราไปใช้ชีวิตที่นู่นเลยอย่างเงี้ยก็เลยมองเปลี่ยนความคิดว่าเราลองมาทำคอนเทนต์ที่มันอุดรอยรั่วอะไรพวกนี้ไหมที่มันยังไม่มีแล้วมันก็พอ
อืมอืมอืม
support theme ของช่องเราได้
แล้วการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันมันเสียเขาเรียกว่ามันเสียตัวตนเราไปบางส่วนไหมหรือว่าไม่มันยิ่งทำให้เราเจอตัวเองมากขึ้นหรือว่ายังไง
อ
หมายถึงว่าเวลาเรามีคนติดตามมันเนี่ยมันจะทำอะไรมันก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยไม่มันมันจะเหมือนมีข้อจำกัดมากขึ้นอันนี้เราเป็นไหม
ืม อืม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  ก็เป็นบ้างนะคือแต่ว่าแต่ว่ารู้สึกว่าแต่ก่อนอาจจะแบบคิดอะไรก็พูดได้ไม่ต้องไตร่ตรองเยอะถูกไหมคะแต่ว่าพอเรามาเป็นเป็นตรงนี้แล้วเนี่ยคือมีคนที่รับฟังแล้วเราอาจจะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์คืออะไรอินฟลูเอนเซอร์คือเป็นผู้นำทางความคิดที่เราสามารถแบบ
เออเออ
influence คนอื่นได้ให้คิดตามเราซึ่งการที่เราจะพูดอะไรแล้วก็สื่อสารอะไรเนี่ยมันจะต้องผ่านขั้นตอนของการไตร่ตรองมากขึ้นเพราะเรากลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีคนที่แบบเอาความคิดของเราไปทำตามแล้วซึ่งเราไม่สามารถบอกทุกคนลาออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันทำไม่ได้แล้วนึกออกปะคือมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้เราเรากลายเป็นคนเราต้องใจเย็นขึ้นในการที่เราจะพูดอะไรในการที่เราจะทำอะไรแต่ว่าถามว่าสูญเสียตัวตนไหมกลายเป็นว่าสูญเสียในทางที่ดีมากกว่าเราจะสูญเสียใน
อ่า เออเออ เออเออเออ
dark side ที่เราเคยเป็นคนแบบคิดในแง่ลบอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะสูญเสียตรงนั้นไปแต่ว่าเออมันมันทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมากกว่า
อะไรก็ได้เร็วอ่า นี
จริงจ่ริงจริงการทำ YouTube นะคะอย่างแรกเลยคือให้เริ่มดีกว่าคือมีเพื่อนคนหนึ่ง ซื้อของมีทุกอย่างมีไฟมีกล้องมีไมค์มี wireless แต่ไม่เริ่มงงปะ คือพร้อมรอรออะไรก็ไม่รู้อะรอให้มันพร้อมแล้วแล้วคำว่าพร้อมความหมายของคำว่าพร้อมมันคืออะไรที่แท้จริงนึกออกปะคือมันไม่มีคำว่าพร้อม
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ของทุกๆคนหรอกชมว่าแบบแค่เริ่มดีกว่าแค่เริ่มอะคือมัวแต่นั่งคิดแล้วก็ไม่รู้สักทีว่าทำไปแล้วแล้วแบบผลลัพธ์มันคืออะไรใช่ปะแต่ถ้าเราทำแล้วเราเริ่มอะเราก็รู้แหละเอออาจจะดีอาจจะไม่ดีอาจจะเหมาะหรืออาจจะไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยให้เริ่มดีกว่านี่คือเรื่องสำคัญที่สุดอย่าไปกังวลนะคนกังวลคนสามารถกังวลว่าแบบเฮ้ยกล้องก็ไม่ดีใช่ไหมเสียงก็มีต้องซื้อไมค์หรือเปล่าไฟก็ไม่สวยสตูก็ไม่มีจะต้องทำยังไงก่อนดีเฮ้ยอยากให้รู้ว่าคลิปแรกที่ชมทำอ่ะคือชมอัด
อืม อืม เออเออ
iPhone แล้วชมก็ถ่ายในหอไม่มีอะไรเลยเพราะว่าชมแค่เริ่มอ่ะแล้วก็พอเริ่มอ่ะคำว่าเริ่มมันมาพร้อมกับคำว่าเรียนรู้อยู่แล้วทุกคนคือเราเราเริ่มแล้วเราก็ได้เรียนรู้กันต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยชมว่ามันสำคัญที่สุดคือการเริ่มแล้วก็ทำไปอย่าไปคิดเยอะบางคนก็คิดว่าแบบเฮ้ยเราคอนเทนต์มันซ้ำแล้วคนนี้ทำไปแล้วเราอยากเป็น beauty blogger เขามีไอตาเขามีไอซ์พาร์ตี้เขามีคนนู้นนี่แต่ว่าเขาไม่มีเราไงมันจะเหมือนกันได้ยังไงอะ
Oh my god
นึกออกปะ ย่ามันบอก ว่า
Oh my god
someone like me อะมันยังไม่มีไงมันอาจจะคอนเทนต์เหมือนกันแต่ว่าเล่าผ่านคนละคน
ฝากช่องจีนจัดว่า
ค่ะ
อนาคตยังไงบ้างคะ
ฝากติดตามด้วยคิดว่าเร็วๆนี้จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะแล้วก็คิดว่าคอนเทนต์น่าจะกลับมามีสีสันแล้วก็สนุกมากขึ้นเพราะว่าเป็นประเทศที่ชมยังไม่เคยไปแล้วก็
โอ้
คิดว่าจะต้องเป็นประสบการณ์ใหม่ที่น่าสนุกมากแน่ๆฝากติดตามด้วยค่ะ จะตั้งใจทำเต็มที่นะคะ
อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะไป
เไปไหนจ๊ะ
เอ่อ
ไปคืนชุดแล้ว
<laughs> จะบอกเลยว่าเรื่องเรื่องเรื่องเล่นๆเราจริงจังนะ เราแบบว่าไหนๆก็แบบช่องของคนจีนแบบว่าช่องจีนจัดก็มาแล้วก็
คนจีนฉันไม่ใช่คนจีนฉันคนไทย เออทำไมยังไม่ให้เติมปิ่น
เอออะตะปักให้หน่อยแม่ปักให้หน่อย
ปักยังไงอ่ะ
แห้งสมอง โอเคอุ้ยเจ้าหญิงเทียนมีมีเปล่า โอเค เดี๋ยวภูกับชมก็ไปอ้าวเดี๋ยวเขาเห็นใกล้ๆสิว่าเราแบบเออ โอเคหวานหวานๆกรุบๆเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเออแบบเป็นตัวจะจะปังแค่ไหนเออ บ๊ายบาย อุ้ย
เจ้าหญิงเมืองไหนเนี่ย
เมืองมิงบุรี
หนึ่งสองสาม
祝你事事顺利。
祝你顺顺顺利。